ราศีลัคนาราศีพิจิกครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังครับเดือนกุมภาพันธ์นะฮะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามีอารมณ์แบบสำนึกรักบ้านเกิดนะอยากที่จะกลับไปบ้านนะที่ต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรืออารมณ์แบบว่าอยากที่จะซื้อสิ่งของเฟอร์นิเจอร์นะของตกแต่งบ้านอยากที่จะ renovate บ้านนะแบบนี้ก็ได้หรืออารมณ์แบบว่าห่างไกลพ่อแม่ญาติพี่น้องอยากกลับไปนะไหว้คุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นครับในห้วงระยะเวลานี้เนี่ยคุณก็มีโอกาสเนี่ยเขาเรียกว่านะไปอยู่กับครอบครัวก็ได้นะหรืออยู่บ้านมากกว่าช่วงที่ผ่านมาก็ได้หรือเป็นพวกที่แบบติดบ้านนะอยากดู Netflix นะ VIU iQIYI อย่างเงี้ยเป็นต้นอยู่บ้านนะมันรู้สึกสบายใจบางทีออกไปข้างนอกบ้านมันรู้สึกเวียนหัวกดดันมันเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้ถ้าเรามองครับเรื่องของการงานนะฮะดาวเกี่ยวกับการงานบางทีปุ๊บเนี่ยนะทำงานมันเหนื่อยมันหนักในพวกในเวลานี้เพราะพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการงานนั้นมีตำแหน่งเป็นประ เกษตรนะปุบปุบปะปะเขาเรียกว่าดีไม่เสมอต้นดีไม่เสมอปลายทำปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีจุดบอดจุดรั่วนะรู้สึกเซ็งหน่ายด้านชาเพราะฉะนั้นครับใครที่มีนะวันเวลานะเรื่องของการพักร้อนนะเหลือนะซึ่งช่วงต้นปีเนี่ยก็คงจะต้องเหลือกันบ้างแหละนะไม่ใช่ใช้กันหมดถูกต้องไหมคุณก็ไปนะหาสถานที่ทำให้คุณสบายใจฮิวใจอย่างนี้ดีไหมดีนะฮะลาพักร้อนได้ก็ลาไปนะเป็นแบบนี้จะได้สบายใจนะครับกลับมาปุ๊บจะได้มีกำลังแรงผลักดันเรื่องของการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะตามนี้ครับส่วน ในช่วงนี้นะดาวการเงินนะยังเป็นมรณะอยู่ครับก็ยังมีเกณฑ์ของการเสียเงินเสียทองจุกจิกจุกจิกถ้าคุณไม่เอาเงินไปท่องเที่ยวนะคุณก็มีโอกาสนะเสียเงินกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะเสียเงินแบบไร้สาระนะอยู่ดีเปิดแอปนะปุ๊บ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 ไถฟีดปุ๊บไอ้นี่ก็น่าซื้อไอ้นั่นก็น่าโดนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่หักห้ามใจปุ๊บเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการเสียเงินเสียทองค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยมันมีมุมอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องของนะฮะความรักครับจังหวะตอนนี้ปุ๊บเนี่ยนะถ้าคุณเป็นโสดอยู่อยากมีแฟนอยากมีคู่นะครับหรือชอบพอใครถ้าอยากที่จะไปทำความรู้จักก็มีโอกาสที่สานสัมพันธ์ได้ในปัจจุบันนี้แต่ว่าพอคุยนะ แล้วเนี่ยนะได้นะข้อความตอบกลับไปกลับมาปุ๊บจะชอบไปชอบกันอีกก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมตามนี้นะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะฮะช่วงนี้เนี่ยนะคู่ครองก็จะกระหนุ่งกระหนิงกับคุณเยอะมากขึ้นมากกว่าเดิมคู่ครองจะติดคุณมากขึ้นมากกว่าเดิมนะถ้าคุณชอบแบบลักษณะแบบนี้ก็โอเคแต่ถ้าคุณนั้นโดยพื้นดวงเดิมของคุณนั้นเป็นคนที่รำคาญอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะปวดเศียรเวียนเกล้าพอสมควรเรื่องของความรักนะฮะต้องบอกงี้ครับเอาละฮะแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนะครับนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ